สวัสดีครับ เรายืมเงินพ่อห้าร้อยยืมเงินแม่ห้าร้อยรวมเป็นหนึ่งพันบาท ซื้อหวยหมดเก้าร้อยเจ็ดสิบทอนสามสิบบาท เราไปคืนพ่อสิบบาท คืนแม่สิบบาท อยู่กับตัวเราสิบบาท อันนี้เราก็ติดหนี้พ่ออยู่สี่ร้อยเก้าสิบติดหนี้แม่อยู่สี่ร้อยเก้าสิบรวมเป็นเก้าร้อยแปดสิบมาบวกกับเก้าร้อยแปดสิบมาบวกกับของเราอีกสิบบาท ของเหลือก็รวมไปทั้งหมดก็เป็นเก้าร้อยเก้าสิบถามว่าอีกสิบบาทมันหายไปไหน